ที่โรงเรียนกุดหานสามัคคี ตำบลหนองแก อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภู นางยุพดีสารทอง สหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นประธานเปิดโครงการ สหกรณ์ไทยร่วมใจทำดี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองบัวลำภู ร่วมกับขบวนการสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดหนองบัวลำภู จัดขึ้นเพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระพันปีหลวง ปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม เห็นคุณค่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งเป็นการสร้างความสามัคคี ความร่วมมือร่วมใจในขบวนการสหกรณ์ กิจกรรมภายในงานมีการปลูกต้นไม้จำนวน สองร้อยสิบ ต้น เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว การมอบสิ่งของและเลี้ยงอาหารเด็กนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คนค่ะ
มีพี่ๆนะคะ พี่ๆสวยๆหล่อๆตักข้าวให้ทานนะคะ ไม่ได้ละ วันนี้นะคะทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดนะคะ แล้วก็ทางโรงเรียนสุขานะคะ มีอาหารนะคะให้กับผู้แทนสหกรณ์ทุกคนนะคะ